กราบเท้าแม่จ๋า วันนี้ลูกมาหาแม่ ลูกคิดถึงแทบแย่ แม่จ๋าจึงมาวันนี้ จากแม่ไปนาน ทำงานกรุงเทพเกือบปี คิดถึงแม่ทุกนาที วันนี้มากราบแม่จ๋า ลูกลาเจ้านาย เขาให้ลูกได้2 วัน ลูกก็ซื้อของขวัญ พร้อมมาลัยไหว้แม่ด้วยนา วันไหนก็ได้ แม้ไม่ใช่ 12 สิงหา วันแม่ทุกวันแม่จ๋า ไม่ว่าวันไหนเดือนไหน คิดถึงแม่ทุกวัน จนกลั้นหัวใจไม่อยู่ น้ำตาก็ไหลร่วงพรู นึกถึงตอนลูกเป็นไข้ ตอนนั้นยังเล็ก นอนซมงอแงร้องไห้ แม่โผเข้ากอดปลอบใจ เช็ดตัวให้ ป้อนยาป้อนน้ำ ไม่เห็นเป็นไร ถึงไม่ใช่ 12 สิงหา วันนี้ก็วันแม่จ๋า ทุกวันมีค่าเลิศล้ำ แค่ลูกดูแล แม่แค่นี้ไม่เทียบแม่ทำ ที่แม่เหนื่อยเช้าค่ำ เลี้ยงลูกจนโตเท่านี้ ไม่เห็นเป็นไร ถึงไม่ใช่ 12 สิงหา วันนี้ก็วันแม่จ๋า ทุกวันมีค่าเลิศล้ำ แค่ลูกดูแล แม่แค่นี้ไม่เทียบแม่ทำ ที่แม่เหนื่อยเช้าค่ำ เลี้ยงลูกจนโตเท่านี้